จูดเต้นตอนนั้น อันม้วนปาก
Happy birthday to you.
เวลาเขาลง
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เลย
นายธรรมกรเกิดเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม
แม่มึงตีว่าใจ ขอบคุณค่ะ สาธุ สาธุ รูปหลังจะไหนว่าได้ห้างนี่
เขาชมคอนเสิร์ตพี่พนาไปเปียบอกแล้วว่าเกิดมือเขาชมคอนเสิร์ตพี่
บอกว่า
แพ้แพ้
ไปนี่แม่เจ็บไปไหวพร
ไอ้เย่ไปอวยกวนอิม
สุกเกิดดีสูงสุกเกิดดีสูงสุกจังไหน
เฮงๆปังๆเด้อปีนี้เด้อถ้าได้มาไล่หมื่นมาไล่แสนมาไล่ล้านเด้อล่ะเด้อ
ตะปังอยู่ดอกกินไม่ได้หนาในห้องต้อง
เค้กเค้กไม่ได้ห่วงไม่ได้ห่วงเค้ก
ตึบทวนรวด
เป้ากับบ่นั่นกูแน่นอน
บ่มีเค้กด้วยมีแต่โดโน่
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวไปไหนเจ้าบ่าวมา หอมเลยหอมเลย
โดโน่โดโน่โดโน่กูชอบ
กูได้บอกได้บอกได้บอกไม่ควร
ได้ก็ห้องอีก
เด็กก็ตลกอีกเหรอ อย่าไปกันเลย
เอาอันนี้ของขวัญวันเกิดนะ
ขอบคุณครับ
กูอยากเกิดให้สู
อันนี้เดี๋ยว
ฮะ
เจ้าละลอตเตอรี่มาอยู่บางหันนี่
ไปแล้ว
ได้ภายในพริบตา
6 ล้านขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้ยเด็กขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่ใหญ่มึงมาอย่างก่อน
แยกย้าย
ไว้พรให้เจ๊น้ำหน่อย
ว่าแล้ว Happy birthday to you
เจ๊แต๋วไว้พรหน่อย
อวยพรย้อนหลังแล้ว
เจ๊แต๋วเจ๊แต๋วไว้พรเสียงเจ๊แต๋ว
ปังปุริเยปังปุริเยสืบไป
โอ้ยพอเลยเจ๊เตี๋ยวเหรอ
อวยพรแล้วก่อนล่วงหน้าก่อนมูแล้ว
โอ้ยบางหันเขาสอบตลก
เจ้าเป็นหนี้ขอ1,000เด้อ
ช่วยให้รางวัล
คือว่าให้รางวัล
วันเกิดด้วย
ที่ไหนรางวัลไปแบบมากูเป็นดีตีเห็นไหม
ขอบคุณค่ะ
วันเกิดเจ๊น้ำรถตู้ซิ่งนะครับพี่น้อง
อัน
อีพี่เงิน
อีน้อง อันอ้ามฟ้าปิดมันอยู่ใสพี่น้ำยันมันน่ะนั่นปิดปิด
แค่ที่จะเอามดจอไปกินปั่นกันแค่ที่จะวาง
ว้ามันกลับไปที่เดียวคนละโอ้ขอบคุณดาวไล่เสียงสะกิดใจ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
จักปีละปีนี่
อัน28ต้นๆนี่แหละจ้า
จ้าเหรอ นี่ก่อน
เอาถือไม้มายังมานี่
Happy Birthday แล้วตลกไม่เสีย
เอาเธอจะว่าไป
ตลกตลกซ้อมตลก
เอาไหม
เขาจะให้เรา
รับตาจะสิมื้นจ้า
เอาติเอารับตา โอเค
สูบแล้วนะคะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ เป็นยังไงบ้าง มันคือมั่วแท้ ขอบคุณค่ะ มาผู้เดียวกับมาเป็น
มารุ่นมูเนี่ยสั่งเค้กมาจากเกาหลี
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณพระเอกกุ้งธินกรนะคะ
นั่งอยู่โซนนั่งอยู่ได้ยินแต่เสียง นั่งเงียบสุดได้เต็มแม่เขาไป
ยูพียูพียูพีขอบคุณค่ะ
ปัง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 ครับรวยครับ
Happy birthday to you <laughs> ขอบคุณค่ะ Happy birthday to you ไม่ใช่ไม่แล้วเหรอ ไปกินข้าวไหน
เกาหลี มีความสุขมากๆนะครับ
ขอบคุณครับอุ้ยเค้กวุ้น
ดีเลยอยู่เต็นท์บ่มีสายสาด
ขอบคุณนะไอ้เต้า
เอายันจะไหน
ม้วนปากก็ได้ปะ
เอาเลยครับ
ยันมูเป็นลม
เอาเลย
อธิษฐานก่อนสาธุเด้อปีนี้ค่าตัวขึ้นเด้อ ขึ้นไหม
ไม่ดูถามว่า
สาธุสาธุแฮป เอาเป็นลมแล้ว เป็นลมแล้ว แฮปเนี่ย Happy birthday to you ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนนะสิมา
ว้าตื่นเต้น จะได้ม้วนปากไว้ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจด้านหน้าเวที ขอบคุณเจ้าของ รางวัลที่มอบให้เจ้าของพวงมาลัยเจ้าของ เงินทุกบาททุกสตางค์นะคะ อันนี้ ขอบคุณ พี่แพรวากาฬสินธุ์นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลย มาลัยพี่แพรวา อันนี้ ขอบคุณดาวไลท์เสียงสะกิดใจท็อปธนาชัยนะคะ นี่อันนี้ของท็อปธนาชัย อันนี้ขอบคุณแม่นิกรจากกทมค่ะ อันนี้ขอบคุณ แม่โออุดรธานี หักเพียงเบิงแย่งบ่ถิ่มบ่ปาจักเทีย อันนี้พี่น้องคะ ขอบคุณลูกสาวตุ๊บตับไก่ทอง รักนะ ผลเพิ่นเฮ็ดมาลัยให้แม่ แล้วบัดที่นี่น้องข่อยอีกคนนึง ขาดบ่ได้บ่ถิ่มบ่ปาจักเทื่อ ขอบคุณพระเอกนะเดียว ขอบคุณมากๆ เลย ได้ขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อบักหล่า แล้วก็อันนี้แม่ของน้าเดี่ยวนะคะ ขอบคุณมากๆ เลย นี่พวงใหญ่ ขอบคุณพ่อยมจากเกาหลีนะคะ ขอบคุณมากๆ เลย ฮักเด้อ อยู่เฮ็ดงานอยู่ทางพุ้น ดูแลเบิ่งแยงสุขภาพเจ้าของนำ ขอบคุณนะคะ อันนี้เป็นรวมนะคะ ขอบคุณพี่นวลบ้าน TBB ขอบคุณยายรัตน์บ้านเต้านะคะ ขอบคุณพี่หวานขอนแก่น พี่หวานน้ำพอง ขอบคุณน้องบีอุบล ขอบคุณแม่หมอเมืองเลยจากอีสานนครศรีเด้อ เพื่อนอัศรา ขอบคุณหลายๆ บ่ได้มาเพิ่นกะโอนรางวัลมา ขอบคุณพี่รจนาจากต่างประเทศนะคะ ขอบคุณพี่สุชาดาจากจังหวัดนครพนม ขอบคุณพี่เอกขอนแก่นนะคะ ขอบคุณพี่นพรัตน์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ เลย ขอบคุณทุกๆ คนเลยค่ะ ก้อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอันนี้ของป้าปาหนึ่งดิน แล้วก็น้องอาร์มนะคะ อันนี้ของดาวร้ายเสียงสะกิดใจ ท็อปธนาชัย แล้วก็น้องครีมนะคะ อันนี้ของน้องเต้ยจุมพล น้องโน่นะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วก็อันนี้เป็นของน้องกุ้งธินกร อันนี้เป็นของน้องบีบุษกร น้องเจมส์ น้องโจ๊ก แล้วก็น้องพิซซ่า อันนี้เป็นของน้องตุลา น้องไทม์ แล้วก็น้องฟุกนะคะ อันนี้เป็นของตลกสาวเอ็มออน ขอบคุณมากๆ เลย และอันนี้เป็นของเต้ายองแล้วก็ของพ่อนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเค้กทุกก้อน ขอบคุณทุกคำอวยพรที่มอบให้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกแรงซัพพอร์ต ขอบคุณเงินทุกบาท ขอบพระคุณจริงๆ ขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่านะคะ ขอบคุณค่ะ